สวัสดีครับทุกท่านเอกกี้ซียูโอ้โหลูกค้า
ตังเขา
<laughs> นี่
ถือดีๆ
เป็นไง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขายกันเจริญเจริญนะลูกค้าขายกันในบ้านนี่แหละ <laughs> โอ้สุดจริงมาใครก็ซื้อน้ำมันเนี่ย <laughs> ขอซื้อน้ำมันหน่อยเติมน้ำมันหน่อย นะเราก็ เรื่องเงินกีดกันความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมเนาะทุกท่านเนาะก็ มาว่าแล้วก็ไป
กินข้าวหรือยังนี่
ยัง
อ้าว
เติมน้ำมันเสร็จเดี๋ยวชอบกิน มันยังไม่หิวเนาะ แต่ว่าต้องกินสักคำสองคำแหละสิได้กินยา แม่นบ่ล่ะ
อืม
ปึ๊บ ไหนวะได้ไหม ตอนนี้ โอเคนะ เก็บตังค์ก่อน สวัสดีเป็นทางการลืม วันนี้มีของไปฝากทีมงานด้วย
เอาไปเล่นอีกเลย
<laughs> เอาไปคลายเครียด
<laughs> โอ้ กระเป๋าซ้อนกระเป๋าเนาะ
จะได้มีทั้ง ทุกอย่างในนี้หมดเลยไง รวมเลยทีเดียวเลย อ่ะ แล้วข้าวอะไรกินอะไร
ทำข้าวต้มมา
เหรอ
อืม
เงินข้าวต้มอยู่บ้านบ่
ใช่
ไป เดี๋ยวคอยเฝ้าร้านให้ไปตักให้เนี่ย สดจาก2-3 คำเดี๋ยวสิกินยาแล้วยาค่อยหายาบ่เห็นพร้อมยาพาราอยู่ไหน ที่กินของเมื่อคืนหรือว่าอย่าบอกนะว่าหมดแล้ว
ยาพาราเหรอ มันอยู่ทุกที่
อยู่ทุกที่ใช่ไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปเอา ยาพารามารับประทาน ค่อยมียาละลายเสมหะอยู่1 เม็ดนี่
อ้าวไหนพาราเนี่ย
กินข้าวเดี๋ยวจะกินยาโอเคโอเค
อยู่ตะกร้านี่นะ
เอามานี่กินก่อนขอสิ เป็นรอนั่งรอตรงนี้ไงเดี๋ยวนั่งคุยกับ FC รอตรงนี้ นี่สองอย่าง อาการไม่เป็นไรมากหรอกแต่ว่ากิน กันไว้เนาะเพราะว่า ด้วยความที่ เมื่อคืนก็เลิกงานมาก็กินยาไปนะครับกินยาปุ๊บหลับ ประมาณตื่นประมาณสัก4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มได้นะทุกท่านนะประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ลุกมากินข้าวกินยาอีกรอบหนึ่งนะครับเช้ามาอาการค่อนข้างดีเลยเนาะแต่ว่าดึกๆก็มีตื่นเล็กน้อยเพราะว่าพี่บู ไข้ขึ้น <laughs> มีอาการตั้งแต่ก่อนวันไปกินหมูกระทะแล้วทุกท่านนะไปเจอของเย็นไปกินไอศครีมไปอะไรก็เรียบร้อยนะฮะ แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับทุกคนดีขึ้นแล้วอะไรลูกพี่
ดูตรงนี้สิ
เอาละ อมยิ้มโชว์อมยิ้มนะฮะตอนนี้ก็ ทีมงานของเอกกี้ซียูเนี่ยมุ่งหน้าไปแล้วล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราจะ ผมจะตามไปที่หลังเนาะนะครับนะเพื่อที่จะว่าจะไปทำงานให้กับน้องๆนะครับยังทำได้นะพอทำได้นะครับทุกท่านก็ อะไรเนี่ยเราจะพูดอะไรดี โอเคเดี๋ยวรอกินข้าวก่อนดีกว่านะครับ สรุปก็จะ
เราไม่กินเหรอ
ยังดิลูกพ่อไปตลาดมาไปซื้อของให้แม่มา นั่นแหละฮะก็รอกินสดข้าวต้มสัก 2-3 คำก่อนนะครับทุกท่านกาแฟผมดื่มตั้งแต่เช้าแล้วดื่มรีบดื่มรีบไปซื้อของเมื่อเช้าก็เลย นะครับไม่ได้ไอ้นี่ถ่ายคลิปนะ ก็รอข้าวต้มแล้วก็เดี๋ยวซดข้าวต้มสักคำสองคำแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานเนาะ เมสเอาเมสไปด้วยดีกว่า สุกหลังใส่ เอาแมสไปด้วย เพื่อทำงานใกล้น้องๆเดี๋ยวน้องๆ จะติดไข้เราเอา ไข้หวัดนะจ๊ะไม่ใช่ไข้ที่ชน จะได้เป็นคนที่ใช่แฮ่ <laughs> กัปตันแน่เลยกัปตัน เก็บแมสไป รอปุ้ยเอาข้าวต้มมาให้ก่อนเนาะนะครับ ด้วยความที่ร้านกับบ้านมันห่างกันก็ ไกลอยู่ทุกท่านก็ใช้เวลาน้อยหนึ่งฮะ นี่เก็บไว้ตรงนี้ ใส่แมสใส่แมสนี่เอาด้านสีเข้มออกด้านนอก นี่สีมันจะมีสีจางกับสีเข้มเอาเข้มออกด้านนอกนะ นี่แล้วก็ ใส่แบบนี้นะ เตรียมไว้ รอกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะไปนะทุกท่านนะซดข้าวต้มก่อนนะครับ รอปุ้ยก่อนเนาะ มาเถอะจ๋าเถอะจ๋า มาทุกท่านกินข้าวต้มกันกับเบกกี้ซียูนะครับ ข้าวต้มคุณปุ้ยเนาะ
เป็นโจ๊กแล้ว <laughs> เป็นโจ๊กแล้ว
อร่อยอร่อย ฮะ อร่อยละอร่อย ใส่ไข่ด้วยบ่ อร่อยครับ อร่อยหรือหิวเนี่ย ร้อน เดี๋ยวกินข้าวต้มแล้วกินยาก็จะไปทำงานนะครับ ตามทีมงานไป อาการไม่ได้หนักนะทุกท่านผมกินกันไว้ มันรู้สึก เหมือนแบบ จะมาอีกแล้วนะ โอ้ น้ำบ่เอาน้ำเย็นเลย
แต่ไว้ก็เอาน้ำอุ่นไปให้ลูกก่อน
บ่
เสียงไม่มีแล้วนะ
บ่ กินไอติมเยอะ เจ็บคอ หลายถ้วยนะวันนั้นอ่ะวันที่ไปกินหมูกระทะ แล้วก็กินน้ำเย็นด้วยเนาะ คือบูบูเนี่ยน่า จะเป็นไข้ง่ายนะครับเพราะว่า เคยเป็นโควิดเนาะ มันน่าจะเป็นลองโควิดอ่ะนะครับมีอาการเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นไข้นะครับ เหมือนมันภูมิมันไม่ค่อยดีแล้วอ่ะตั้งแต่เป็นโควิดไป โอ้ ข้าวต้มยังล่ะ ชาวบ้าน ทักทาย ตามถนนหนทาง วันนี้ครึ้มเฉยๆเนาะแต่ฝนยังไม่ตกนะครับ ครึ้มเฉยๆ ไก่แล้ว ไก่หมดแล้ว ข้าวต้มกินง่ายไม่ต้องเคี้ยวเลย หมดเกลี้ยง โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะ กินยาแล้วก็ตามทีมงานไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ที่รับชมครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย